มาแรงมากอันดับหนึ่งใน Netflix เลยนะ Gangubai Kathiawadi หญิงแกร่งแห่งมุมไบ
It's 211 Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road.
อยู่ที่พาหุรัดนะฮะเราก็จะพาทุกคนมาส่องดูชุดแต่งกายของอินเดีย เราได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ใน Netflix ก็ทำให้ภาพยนตร์อินเดียเนี้ยผิดไปเลยจากสมัยโบราณนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น production การแต่งกายการเล่าเรื่องนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆ ว่าเรื่องนี้โดดเด่นถึงบทบาทในของสุภาพสตรีนะฮะมีบทบาทมากในเรื่องนี้ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่ตลาดฝั่งตลาดร้อนนะฮะคือพาหุรัดซึ่งนิวก็จะพาทุกคนมา
ดูชุดของอินเดียกัน
นิวเข้าไปดูในตลาดร้อนกันเลยนะจ๊ะ ตรงฝั่งนี้นะก็จะเป็น ร้านที่รวบรวม ของแนวสไตล์ชุดอินเดียนะ
อันนี้นี่อาเลียบาตา
เราจะมาดูร้านไหนกันดีโอ้ร้านนี้สวยงามมากเลยทุกคน แหล่งรวมแถบ ตกแต่งตามชุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ชุดสไตล์อินเดียนะฮะ ที่อยากรู้ วัฒนธรรมการแต่งกาย
วัฒนธรรมการแต่งกายมันก็จะ
อาฮะสารี
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นแลงก้าแลงก้าก็จะเป็นเนี่ยครับชุดที่อยู่ในหุ่น
แล้วจริงๆสารีกับแลงก้านี่แตกต่างกันยังไงเอ่ย
เป็นกระโปรงกับเสื้อจะแยกแต่ว่าถ้าอย่างเป็นสาลีเนี่ยจะเป็นแบบพันแล้วก็ขึ้นมาเลย
ฮะ อ่าฮะแล้วโอกาสการใช้งานของชุดส่าหรีคือใช้ใส่สวมใส่ในโอกาส
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยงานแต่งเนี่ยจะเป็นแลงก้า
ใดฮะ ฮะ อ่า
สาลีนี่คือแบบใช้ได้แบบทั่วไปแต่ว่าตอนนี้คือแลงก้ากับสาลีเนี่ยใส่ได้ทั่วไปหมด
ทั่ว แล้วจริงๆส่าหรีกับแรงก้าเนี่ยบ่งบอกถึงฐานะไหม
อืมไม่นะครับ
อ๋อไม่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อแปลว่าถ้าสมมติว่าคนที่มีกระตังหน่อยก็จะปักเลื่อม หรือเปล่าครับกับคนที่
คือถ้าคนมีตังค์หน่อยก็จะซื้อแบบแรงก้าแรงก้าแบบ
อ่ะ
เกรดแบบเกรดเข้าเกรดขึ้นห้างอะครับก็ส่าหรีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นส่าหรีแบบเออแบบสมัยก่อนเขาใส่กันแบบคนทั่วไปใส่แบบพื้นบ้านอย่างเงี้ย
เห็น อืมอืม อืมอืม ครับ
ก็จะเป็นแบบพวกส่าหรีแบบเออ500-600 บาท แต่ว่าตอนเนี้ยคือลูกค้าจะส่วนใหญ่จะขอแบบเป็นสายแบบเนี้ยแบบที่เนี่ยที่เห็นนี่ครับแพงๆใช่ก็คือ2,500ขึ้น
อืม แบบปัก อ๋อแบบ ครับคืออยู่ rate ราคาประมาณ2,500 up
ถ้าเป็นปากีสถานนะ
อ๋อถ้าปักคริสตัลก็จะราคาแพงแพงขึ้น
ครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี่ยรุ่นเนี้ย
ลดนะฮะ
มันก็จะ700-800 บาท
อ๋อรุ่นเลื่อมแบบเลื่อมธรรมดา 700-800 บาท
เรื่องธรรมดา คือผ้ามันคนละเกรดใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคเข้าใจ
ผ้าเกรดนี้กับผ้าเกรดนู้นจะคนละเกรด
อ๋อคือผ้าเกตนี้ก็จะเป็นพวก silk ชีฟอง
เป็นอันนั้นจะเป็นชีฟองเนื้อทรายอันนี้จะเป็นแบบเป็นชีฟองแบบ
อ๋อชีฟองเนื้อทราย
เขาเรียกอะไรอะมันจะหยาบๆหน่อย
อ๋อโทนสีบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างวัฒนธรรมอินเดียดั้งเดิมเหรอฮะ
อินเดียดั้งเดิมเนี่ยจะชอบแบบสีตุนตุนตุน
อ่ะพี่เดินเดิน อ๋อสีตุนตุน
สีตุนตุนหน่อยอย่างสีประมาณเนี่ยสีประมาณนี้ครับอันนี้คือดั้งเดิมนะ
อ๋อ อ๋อสีนี้คือสีดั้งเดิม
ใช่ครับ สีนี้สีพวกนี้
อ๋อสีพวกครับ
ครับ
ดั้งเดิมแต่ว่าก็ไม่ได้บ่งบอกถึงอะไรเนาะ
ไม่ได้บ่งบอกครับ
โอเคถ้าสมมติว่าในภาคของคนไทย ก็สีแดง
สีแดงสีบานเย็นสีส้มสีเหลืองสีน้ำเงินสด
บานเย็น ก็จะไปถวายพระแม่
ใช่
ส่วนตอนนี้ในหนัง เรื่องคังคุไบเนาะ
คังกูไบนี่เลยครับ
สีขาวเห็นผมอ่านมาข้อมูลว่าเป็นสีที่ผู้หญิงใส่ตอนที่สามีตาย
นี่เลยครับ ใช่จริงๆมันเป็นแบบนั้นครับ
อ๋อจริงๆเป็นแบบนั้น
ใช่เนี่ยในเรื่องเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเออเขาโดนขาย
อืมอืมอืม
โดนขายมา
ครับ
แล้วเขา บริวารเขาเนี่ยต้องการให้เขาอะเป็นใหญ่
ครับ
ก็เลย บอกให้เขาอะใส่สีขาวเขาเลยยึดหลักสีขาวไว้เลย
อืม
ก่อนอะสมัยก่อนอะคือถ้าเกิดสามีตายเป็น
สามีตาย
หรือว่าเป็นแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องใส่สีขาว
ต้องใส่สีขาวอย่างเดียว
อ๋อสีขาวเท่านั้น
แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมคือเปลี่ยนไปแล้ว
ยุคเปลี่ยนไปแล้วครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ห้ามติดบินดีสีแดงด้วยแต่กับงูใบอาจจะติด
ครับเออจริงๆบินไอ้ตรงที่ติดหน้าผากสีแดงหมายความว่าอะไรฮะ
คือที่เจิมหน้าผากเนี่ยเจิมตรงกลางหน้าผากนี่คือคนที่แต่งงานแล้ว
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแม่ม่ายหรือว่าเออเป็นเดี๋ยวสามีเสียอะไรอย่างเงี้ยเขาจะห้ามเจิมครับห้ามเจิมเด็ดขาด
ฮะ อ๋อห้ามเจิม
ใช่
อ๋อโอเค
คือ เรื่องเจิมเนี่ยห้ามเจิมเด็ดขาดแต่เดี๋ยวเนี้ยเรื่องสีชุดอะไม่ละ
ครับ ออกว่าเรื่องนี้มันก็จะปฏิวัติภาพยนตร์
ใช่ครับปฏิวัติจริงๆครับปฏิวัติแบบปฏิวัติไปเลยครับ
อินเดียเลยเนาะ ใช่ไหม อืมอืมแต่
ภาพยนตร์อินเดียไม่เคยมีหนังอะไรแบบประมาณ
ที่จะทำให้ผู้หญิงดู
แบบนี้ได้ใช่
แสดงบทบาทเยอะ
ใช่แล้วก็ เป็นยิ่งแบบเป็นแบบเนอพวกแนวโสเภณี
อ่า
อินเดียไม่เคยมีหนังแบบนี้อันนี้คือปฏิวัติจริง
ไม่เคยมี อ๋อร้านอยู่ตรงโซนไหนครับพี่
ๆก็อยู่ตรงข้ามกับ China World ข้ามมาก็เข้าซอยมาเลยครับเข้าซอยมาก็เลี้ยวซ้ายซอยแรกตรงมาอยู่ร้านที่สี่ครับ
อ่าร้านชื่อ
ราชาช็อปครับ
ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะมาได้นะฮะ ทุกคนสามารถที่จะมาเดินมาช้อปปิ้งเกี่ยวกับเรื่องชุดอินเดีย วัสดุตกแต่ง ในการทำชุดอินเดียนะฮะ ข้างในมีให้เลือกเยอะหลายร้านจริงๆเลย ถ้าสมมติว่าชอบคลิปของเรานะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้ว และใครมีคอมเมนต์อะไรที่อยากจะให้นิวช่วยแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย